มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะชอบ
เจ๊
ทำไม
เต้นขนาดเนี้ย
เรียกทำไมเนี่ย
เจ๊ใจเจ๊เย็น
ดนตรีมา
เดี๋ยว
ดนตรีมา
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
เจ๊ เจ๊
มันแน่นอก
ทำไมต้องเต้นแรงขนาดนี้ด้วยทำไมต้องเต้นแรงขนาดนี้ด้วย
ต้องยก
เฮ้ยจะเรียกอะไรนักหนาดนตรีมา
พอแล้วนี่แม่คุณเหงื่อออกเต็มคอเลย ตายแล้ว
นี่ ออกกำลังกาย
เต้นขนาดนี้ใบเตยคงยอมแพ้นะโอ้ยเปิดตลาดก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์
เปิ ดฉันขอพักเหนื่อยนิดนึงแกเปิดเลย
น้องเปิดเองเอามาขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกันได้ใน
เชิญ ตลาดสดสนามเป้า
อ้าว
สวัสดีคุณผู้ชมอย่าไป
สวัสดีค่ะลืมเลยหมดแต่แน่นอกอยู่เนี่ย
คือว่า
ดนตรีมา
พอแล้ว อีดนตรีก็เล่นด้วยจังเลย นี่
ชอบ
อกไม่เท่าไหร่แต่เข่าฉันมันยืดไม่ได้แล้ว
ก็เนี่ย
มันปวดเข่า
คนนี้เต้นข้างบนย่อสิย่ออยู่นั่นแหละดูสิ
มันปวดเข่า
ไม่ที่เต้นนี่เอาใจผัวผัวชอบใบเตยมาก
เลยต้องเต้นให้แรง
ตอนนี้ ไม่ได้ซ้อมเต้นเฉพาะท่ามันแน่นอกของใบเตยเจ๊สั่งฝ่ายคอสตูมเย็บชุดเหมือนใบเตยแล้วด้วย
เดี๋ยว แค่นี้แล้วไปเกาะอก
ฉันบอกเลยเอาเสมอหูแล้วก็มัน เจ๊พร้อม
เจ๊นั่นสามีเจ๊เดี๋ยวหนูชวนอีกคนนึงมาดีกว่าแล้วเดี๋ยวถามเขาว่าเขากำลัง
ใบเตยเหรอ
ไม่
นี่เธอดีใจอะไรนักหนา
เดี๋ยวดู
เธออยาก
จะไปฝากผัว
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวเชิญคนนี้มาดูซิว่าเขากำลังแน่นอกอยู่หรือเปล่าพี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ
ใคร สวัสดีค่ะมาเอ้า
ค่ะ
ปุ้ยมาดนตรีมา
ค่ะ มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่น
น่ารักด้วยอ่ะ
ไม่ผัวเขาก็เหมือนผัวเจ๊
อะไรคะ ค่ะค่ะค่ะ
ชอบใบเตย
เดี๋ยว
อ๋อ
อันนั้นน่ะใบเตยอันเนี้ยใบนา
ใบตอง
ไปนะ
ใบนา
ไม่นานเลยค่ะ หัวกลัวเลยอะ
พี่ปุ้ยค่ะพี่ปุ้ยชอบเพลงแนวนี้ไหมคะตื้อๆสักนิดนึง
โอ้ยถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นก็อาจจะชอบนิดนึงค่ะเดี๋ยวนี้ก็พอฟังได้แล้วก็ต้องตามกระแสแหมใครไม่รู้จักน้องใบเตยบ้างใช่ไหมคะต้องรู้จักน้องใบเตย
ไม่มี โดยเฉพาะบ้านนี้รู้จักดีรอย
ใบเตยเนี่ยนะ
ใบเตยมารายการอยู่ดีบ๊อบบี้โผล่มา ไม่มีที่มาที่ไป
เขาบอกเลยถ้าใบเตยมาให้เรียกผมนะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วตอนที่ ปุ้ยเป็นนักเรียนเป็นวัยรุ่นเนี่ยฟังเพลงของใคร
ฟังเพลงของอุ้ยสมัยก่อนชอบดูโลก
เอารุ่นอ้อๆนะอ้อ
โลกดนตรีทันเหรอ
โลกดนตรีค่ะ
แล้วชอบวงไหนใครมาแล้วแบบต้องใกล้เข้าไปดูขอบัตรไป
คีรีบูน
ก็ไม่ตื้อสิก็เรียบร้อย
โอ้สมัยนั้นเป็นแบบนั้น
เป็นวง
สมัยนั้นมันจะเป็นแบบ
คีรีบูนฟุตตี้บลันดี
อะไรอย่างนั้นค่ะ
ทันอ๋อ ก็ต้องชอบหัวหน้าวง
โอ้ยชอบมาก
ว้ายตา
ตาวิบวับแล้ว
เพลงอะไรอะของคีรีบูน
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้
จะมอบให้เธอไว้ ครองเคย
ไม่
แล้ว
เจอไหมเคยเจอกันไหม
เคยเจอพี่ออสปะ
ตั้งแต่ทำงานในวงการเคยเจอพี่ออสไหม
เคยเห็นแบบแป๊บๆผ่านไปผ่านมาค่ะแต่แบบเจอแบบ
พี่ออสหรือเจ้าที่เนี่ยที่พูด
ไม่ใช่แล้ว
แบบแวบไปแวบมาไกลๆค่ะอย่าง
ชอบแบบว่ากรี๊ดดาราอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
ตอนนั้นนะคะ
อุ้ยรถอ่ะ
มันอยู่ต่างจังหวัดนะคะมันจะไม่เชิงกรี๊ดดาราเพราะมันจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปเห็นใกล้ๆดูทางทีวีแล้วพ่อก็บอกว่าอย่าให้กูเห็นนะว่ามึงไปยืนอยู่ตรงนั้น พ่อบอกอย่างนี้
พ่อแม่จะกลัวมาก
พ่อบอกว่าจะจับตบตบตบเลยพ่อบอกไงพ่อของลูกสาว
ถ้าดูช่อง5แล้วเห็นอยู่ใน
โลกดนตรีพ่อจะ
ปุ้ยหายไป
จะกลัวมากเพราะว่าเมื่อก่อนโอ้
พ่อ
ถ่ายทอดสดด้วย
โหวัยรุ่นก็ไปกองกันอยู่แบบนั้นแหละ
โอ้เย้ยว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 
เอาอย่างนี้อุตส่าห์มาถึงตลาดสดสนามเป้าทั้งทีจัดให้ชุดหนึ่งเลยดีไหม
ค่ะ
นะ
ไปดูซิไปเจอศิลปินตัวเป็นๆแล้วมันจะแน่นอกขนาดไหน
เจอพี่ออสอ่ะ
ต้องแน่นด้วยอ่ะ
เอาไป
เจอมา
เจ๊เจ๊ตลาดสดเนี่ยเขาไปสืบมาแล้วค่ะว่าพี่ออสคีรีบูนศิลปินในดวงใจของพี่ปุ้ยเนี่ยแอบมาเปิดร้านอาหารอยู่แถวแถวพระราม5แต่จะให้เจอตัวง่ายๆเนี่ยก็ไม่สนุกค่ะงานนี้ก็เลยกระซิบพี่ปุ้ยว่าพี่ออสเนี่ยเขาจะใส่เสื้อสีเหลืองๆนะคะดูสิว่าจะหาเจอป่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรสีเหลืองเลยมีแต่ลูกเจี๊ยบเหลืองๆเนี่ยตัวเดียวเนี่ย ว่ามันที่นี่หรือเปล่านะ
เอ๊ะใครมาบอกว่าลูกเจี๊ยบ
เสียงคุ้นๆ พี่ออสจริงๆด้วย
เจอจังๆถึงก็ร้องเสียงหลงเลยนะคะคุณพี่สมใจไหมล่ะคะว่าแต่ไปจิ้มจิ้มเขาเนี่ยยังไม่เชื่ออีกเหรอคะว่าเนี่ยพี่ออสตัวจริง
พี่ออสชอบพี่ออสมากเลยตั้งแต่เป็นเด็กอะค่ะอยากมีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กัน
โอ้เหรอครับ จริงเปล่า
จริงค่ะแต่ว่าไม่มีโอกาสเลยตอนนั้นได้แต่แบบดูรายการโลกดนตรีช่อง 5 สมัยก่อน
อ๋อ เดี๋ยววันนี้พี่จะให้ถ่ายรูปด้วยแต่มีข้อแม้
จริงเหรอคะ
พี่อยากทานอาหารโบราณ
แลกกับถ่ายรูปคู่
น่าใช่คุ้มเอ้ยโถคุ้ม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 
แล้วหนูกลับบ้าน
อยู่ก่อนคุ้ม
แล้วพี่อยากทานแกงอะไรคะ
แกงบวน
แกงบวน
แกงใช่แกงบวน
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
ดูสิฟังชื่อแกงแล้วพี่ปุ้ยถึงกับอึ้งค่ะความจริงแล้วพี่ออสแกล้อเล่นก็อยากให้พี่ปุ้ยเนี่ยได้รู้จักแกงโบราณอย่างแกงบวนที่พี่ออสเนี่ยชอบกินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆค่ะจนเอามาเปิดเป็นร้านอาหารชื่อว่าคีรีบุญคิทเช่นอยู่แถวแถวพระราม5นะคะจังหวัดนนทบุรีแถมยังชวนป้าหวานป้าสะใภ้ผู้ซึ่งทำแกงบวนได้อร่อยเลิศมาเป็นแม่ครัวมือหนึ่ง
แหมวันนี้แต่งตัวสวยมาสอนทำแกงบวนเลยนะคะป้าหวานปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
80ค่ะ
80แต่ยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะทีนี้แกงบวนนี่มันเป็นยังไงอะคะป้าหวาน
เป็นเครื่องในหมูทั้งหมดมันหวานกับเค็ม
แล้วทำไมถึงเรียกว่าบวนนะคะ
ไม่ทราบ
โอ้เหรอ
กระบี่กระบวนกัน
เหรอคะ
ทำนานมาก
ป้าหวานไม่รู้แต่เรารู้ค่ แกงบวนเนี่ยเป็นแกงโบราณพื้นบ้านของภาคกลางที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากชาวมอญค่ะทำกินมาตั้งแต่ก่อนสมัยอยุธยาซะอีกนะคะ แต่จะทำเฉพาะในงานสำคัญสำคัญเท่านั้น ยิ่งสมัยนี้เนี่ยหากินยากมากแทบจะสูญหายเลยละค่ะ เพราะว่าขั้นตอนการทำยุ่งยากแถมยังต้องใช้เวลาทำทั้งวัน ลักษณะก็จะคล้ายๆกับต้มเครื่องในนะคะ หอมกลิ่นข่าตะไคร้รสชาติหวานๆเค็มๆกลมๆซึ่งส่วนสำคัญของแกงบวนเนี่ยก็คือเครื่องในหมูที่ใส่ทั้งไส้ตับปอดแล้วก็กระเพาะค่ะ
เนี่ยเราจะทำการล้างกระเพาะ
ต้องขูดเมือกออกก่อน
ไหนละเมือก
นี่ไงเหลืองๆเนี่ย
เหลืองๆเอาขูดออก
นี่เอาน้ำออก
ขูดให้มันขาวเลยใช่ไหมคะ
เอาวางก็ได้นะ
เอาวางไว้ให้ป้าขูดใช่ไหม
วางในนี้ <laughs>
ป้ารำคาญหนูเหรอ
วางขูดง่าย
วางขูดง่ายอ๋อวางขูดง่ายเออจริง
วางขูดง่าย
อ๋อมันมีเคล็ดลับนะจ๊ะ
ขูดเอาเมือกออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอามาขยำกับเกลือแล้วก็สารส้มเพื่อลดกลิ่นคาวค่ะ จากนั้นก็เอากระเพาะเนี่ยไปนาบบนกระทะร้อนๆ
ทำไมเราไม่เอาไปต้มล่ะคะทำไมเราเอามานาบอะคะต้มไม่ง่ายกว่าเหรอคะ
นาบให้มันหายเหม็นก่อน
อันต้องนาบสองด้านไหมคะ
สองด้าน
อันนี้ได้ยังคะนาบได้ยังได้แล้ว
ได้ เอาไปต้มเปื่อยแล้วถึงจะมาหั่น
อ๋อเอาไปต้มให้เปื่อยอีกถึงจะมาหั่น
มันนี่เหนียวมาก
อ๋อโอ้ยหนูไม่ทำแล้วนะทำครั้งสุดท้ายแล้ว
บอกแล้วค่ะว่าไม่ง่าย คนทำแกงบวนเนี่ยต้องใจเย็นๆนะคะ เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เพราะจะต้องเอาไปต้มกับเครื่องในส่วนอื่นๆอีกป้าหวานบอกว่าเครื่องในแต่ละส่วนเนี่ยจะใช้เวลาต้มไม่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยดูว่าอะไรสุกปุ๊บก็ตักขึ้นปั๊บ
ต้มรวมกันแล้วก็อันไหนสุกก็เอาขึ้นก่อน หมูอ่ะสุกก่อนตับใกล้สุกต้องเอามาแช่น้ำบีบเอาเลือดออกไม่ให้มันแข็ง มันจะนิ่มอร่อย
ต้องบีบเอาเลือดออกให้หมดค่ะ เคล็ดลับนี้จะทำให้ตับนุ่มอร่อย ส่วนไส้กับกระเพาะเนี่ยจะต้องเคี่ยวไปอีกเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะเปื่อย ระหว่างรอเราก็มาตำเครื่องแกงกัน
อันนี้มันจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะป้าหวาน
ข่า
อ๋อนี่ข่านะคะ
หอมกระเทียม
หอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้ คั่วแล้ว
อ๋อพวกนี้เอาไปคั่วแล้วทำไมไม่ใช้เครื่องบดนะคะสมัยนี้
โบราณเขาบอกว่าหอมครกหอมสาก
หอมครกหอมสาก
คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับขั้นตอนนี้เป็นพิเศษค่ะ ยิ่งถ้าทำหม้อใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องตำกันเป็นวันเลยนะคะ เพราะว่าเยื่อของข่ากับตะไคร้เนี่ยมันเหนียวค่ะ พอได้ที่แล้วเนี่ยป้าหวานก็จะใส่กะปิทอดลงไป แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นด้วยปลาฉลาดย่าง แกะเอาแต่เนื้อที่มีอยู่น้อยๆเนี่ยแหละค่ะลงไปโขลกรวมกัน ให้ทุกอย่างเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้ จากนั้นก็เอามาผัดกับน้ำซุปที่ใช้ต้มเครื่องในเมื่อตะกี้เนี่ย
น้ำซุปจากที่เราต้มเครื่องในเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ต้มหมูค่ะค่ะ ละลาย
ละลายเลย
แล้ว
ทำไมเราต้องมาผัดก่อนล่ะคะป้า
ผัดให้หอมเนี่ย
ผัดให้มันหอมก่อนถ้าต้มเดี๋ยวมันไม่หอมใช่ไหมเบา
ต้องใส่น้ำตาล ใส่หมูเลยนะ
ใส่หมูเลยนะคะ แล้วอันนี้คืออะไรคะป้า
เนี่ยใบยะนางกับตะไคร้ คุยตักใส่ไป
หาทานช้อนหนึ่งอย่างนี้นะคะ
สองช้อนก็ได้ไม่ดำ
ใบย่านางกับตะไคร้ให้ดำ อ๋อใส่ให้ดำแล้วรสชาติเป็นไงคะ
เอาหอมอ่ะ
น้ำสีเขียวเข้มนี้ได้จากใบย่านางแล้วก็ใบตะไคร้ปั่นแล้วก็เอามาก รองแต่น้ำค่ะ ซึ่งจะช่วยลดกลิ่นคาวได้เป็นอย่างดีเลย เพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาค่ะ เคี่ยวไปจนกว่าฟองของใบย่านางจะหมด หม้อเล็กๆ แบบนี้ก็ประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นหม้อใหญ่ ๆ แล้วก็โอ้โห หลายชั่วโมงทีเดียวเชียว น้ำแกงเข้มข้นก็จะซึมเข้าเนื้อ ปิดท้ายด้วยข่าอ่อนตะไคร้ซอยแล้วก็ใบมะกรูดฉีกเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
หวานอะ
หวานก็เค็ม
ต้องหวานใช่ไหม
รสของเขาเป็นอย่างนี้แกงคล้ายๆพะโล้
เครื่องในไม่คาวเลยนะ
ตะไคร้ข่าเยอะ
ตะไคร้ข่าเยอะมันก็เลยไม่คาว
แกงบวนรสดั้งเดิมจะออกหวานๆเค็มๆแบบนี้แหละค่ะป้าหวานบอกว่าคนโบราณเนี่ยเวลาทำก็จะเรียกพี่ป้าน้าอามาช่วยกันทำคนหนึ่งตำคนหนึ่งต้มทำทีกันเป็นหม้อใบใหญ่ๆเก็บไว้กินหลายๆวันค่ะยิ่งนานก็ยิ่งอร่อยนะคะเพราะน้ำแกงเนี่ยจะซึมเข้าไปในเครื่องในแต่น่าเสียดายนะคะป้าหวานบอกว่าทุกวันนี้แทบจะไม่ได้ทำแล้วล่ะค่ะที่สำคัญมีคนทำเป็นอยู่แค่2 คนเท่านั้นลูกหลานรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาทำไม่เป็นกันแล้วล่ะ
มีพวกแบบเด็กสาวๆมาช่วยทำไหมคะสองคนมีสองคนทำเลยเหรอคะ แล้วทำยังไงอ่ะแล้วจะอยู่ทำไปจนถึงนานแค่ไหนอ่ะตอนปีนี้อายุ80แล้วอ่ะป้า ฮะ
ก็ไม่รู้บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ ไม่ถ่ายทอดวิชาเหรอถ่ายทอดวิชา ให้บรรดาหลาน
ๆไม่อยากเขาไม่อยากทำ
เขาไม่อยากทำโอ้มันก็หายไปสิถ้างั้นอ่ะ
ป้าหวานมาด้วย
ป้าหวานมาด้วยสวัสดีค่ะ
สองท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าหวานกับป้าแป๊ว
ให้หนูเรียนเอาก็ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าทั้งร้านทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แค่สองป้าแล้วก็บอกว่าคนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยอยากจะเรียนด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันกระบิดกระบวนมันใช้เวลายาวนานมาก
ละเมียดละไมละเอียดละออทำเยอะทำเยอะ
ถ้าเป็น
ขายชามเท่าไหร่อะคะ
ขายชามละประมาณ150
บาทครับ
ค่ะ150
ทำครึ่งวัน
ถ้าจะกินแกงบวนเนี่ยพี่ต้องไปกินทุกสิ้นเดือน
ฮะ
ทุกสิ้นเดือน
ไม่ได้มีทุกวันเหรอคะ
ไม่ได้มีทุกวัน
จริงๆต้องบอกว่าแกงโบราณแบบนี้กินคนเดียวไม่อร่อยหรอกเนาะต้องกินหลายๆคนใช่ยิ่งถ้าได้กินกับศิลปินคนโปรดอย่างพี่ออสคีรีบูลแล้วต้องบอกว่าพี่ปุ้ยสู้ตายนะคะ เอาอย่างนี้ช่วงหน้าค่ะมาดูภาพหวานบาดตากันค่ะ